ตำบลปากกราน อำเภอพระนครศรีอยุธยา ได้รณรงค์ให้ทุกครัวเรือนในหมู่บ้าน ปลูกพืชผักสวนครัว พืชสมุนไพร เพื่อบริโภคในครัวเรือน ครบ 100% ในพื้นที่ 14 หมู่บ้าน และได้ดำเนินการขยายผลสู่โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยร่วมกันปลูกไม้ผลบริเวณโรงเรียน วัด และถนนในหมู่บ้าน โดยมีเป้าหมายดำเนินการให้มีพื้นที่สาธารณะที่สามารถเป็นคลังอาหาร สามารถลดรายจ่าย เพิ่มรายได้จากการปลูกไม้ผล ผักสวนครัว และพืชสมุนไพร เกิดความสามัคคี มีสวัสดิการชุมชน สังคมเกื้อกูล มีสิ่งแวดล้อมและสุขภาวะที่ดีในชุมชน ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต่อไป